สวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาเจอกันในช่องของก้องโกศัยนะฮะ วันนี้เรามา กำจัด หนอนม้วนใบนะครับ โดยวิธีธรรมชาติ นั่นก็คือ การเด็ดใบที่มีหนอนออกนั่นเองนะฮะ ง่ายมากๆนะเดี๋ยวจะ ทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผมก็จะ เด็ดไป ทั้งสองแปลงเลยนะทั้งแปลงนี้ นะนี่ แปลงถั่วเหลืองนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกนะฮะ เราก็จะพ่นยาไม่ได้เราก็จะมากำจัดโดยวิธีธรรมชาตินั่นก็คือ เด็ดใบที่มีหนอนออกนั่นเองนะฮะมี หนอนม้วนใบ นะ มา กัดกิน ใบ ต้นถั่วเหลืองเราอยู่นะนี่ เดี๋ยวจะกำจัดให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวสองแปลงนี้ก็ ต้อง เอ่อ ไปเด็ดให้หมดนะฮะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเรามา กำจัดกันนะฮะลองดูนี่ คุณผู้ชมนี่ครับถ้ามีตัวหนอน มันก็จะทำให้ใบม้วนแบบนี้นี่เนี่ย นี่ฮะ มันก็จะทำให้ใบม้วนแบบนี้นี่คุณผู้ชมนี่ให้ให้ดูนะนี่ ก็กำจัดง่ายๆฮะ ก็เด็ดใบนี้ออก แล้วมาขยี้ขยี้ นี่ หนอนมันก็จะตาย แล้วก็ทิ้งใบไปเนี่ยแค่นี้แหละวิธีการจัดหนอนม้วนใบ นะครับ รู้สึกว่าจะลง เรียกว่าลงกินเยอะเหมือนกันนะฮะเดี๋ยว ถ้า มันมีที่เป็นม้วนใบใบ เราก็เด็ดออกนี่ แบบนี้แหละ นี่คือการกำจัดแบบวิธีธรรมชาติโดยไม่พ่นยานะฮะนี่ นี่ นี่มี เพี้ยลงอยู่นะฮะนี่ ถั่วเหลืองเราก็กำลังงามนะฮะกำลังจะ ออกดอกมาแล้วล่ะถั่วเหลือง ออกดอกเพื่อที่จะเป็นฝักแล้วล่ะนี่ ออกดอกมาแล้วฮะดอกถั่วเหลืองนี่ ใครที่ยังไม่เคยเห็นฮะนี่ดอกถั่วเหลือง เริ่มออกมาแล้วฮะดอกจะเป็นสีม่วงๆนี่ นี่นะฮะ มันพร้อมจะ เป็นฝักแล้วนะฮะดอกถั่วเหลืองนี่ นี่ดอกสีม่วงๆสวยนะฮะดอกถั่วเหลือง ก็จะ เด็ด ใบที่มีหนอนนะฮะที่มีหนอนม้วนใบเนี่ย ให้หมดทั้ง สองแปลงนี้เลย นะครับ ให้หมดทั้งสองแปลงนี้เลยเพื่อที่จะกำจัดหนอนม้วนใบ ให้หมดไปจาก แปลงถั่วเหลืองเรา นะนี่ นี่ก็เป็นวิธีการกำจัด หนอนม้วนใบแบบธรรมชาติจริงๆนะนั่นก็คือ เด็ดใบที่มีหนอนออกแล้วก็ขยี้ขยี้แล้วก็ทิ้งไปนั่นเองนะครับ นี่ก็นำมา ฝากคุณผู้ชมกันวันนี้ นะครับสำหรับ อี พี นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ หนุ่มก้องโกศัยก็จะได้ผลิตคลิปดีๆที่ นำมา ฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อน นะ มีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ